สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เอ็มเซอร์วิส อุบลหรือมิสเตอร์ เอ็ม นะครับ ดูแลรักษาบ้านดูแลรักษารถยนต์ของตนเอง ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ห้องน้ำนอกบ้านนะครับ ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำเล็กนอกบ้านที่ผมได้ทำไว้เมื่อหลายเดือนแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูวิธีการทำห้องน้ำเล็กนะครับผมสามารถย้อนเข้าไปดูในคลิปได้นะครับผมทำเป็น3ตอนนะครับ ซึ่งปัญหาของวันนี้นะครับผมพอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมได้ทำการ ราดน้ำลงบริเวณชักโครกนะครับผม รู้สึกว่ามันจะไหลลงช้านะครับ บางทีก็อาจจะไม่ไหลเลยก็มีนะครับ ผมก็เลยมาเปิดบ่อส้วมดู บ่อส้วมก็คือน้ำมันเต็มเข้าเกือบ ปอกสุดท้ายเลยนะครับ ผมเปิดฝาดูระดับน้ำของบ่อส้วมแล้วผมไปทำธุระอยู่ต่างอำเภอกับครอบครัว ผมปิดไม่สนิท ช่วงนั้นก็ฝนตกหนักอยู่ประมาณ 3-4 วัน ทำให้น้ำมันไหลซึมเข้าบ่อส้วมได้ ผมก็กะว่าจะใช้ไดโว่ตัวที่ผมสั่งมาใหม่ทำการดูดน้ำออกนะครับ ซึ่งไดโว่ตัวนี้เป็น 12 โวลต์นะครับผม มันจะใช้กับแบตเตอรี่ พอดีผมมีแบตเตอรี่เก่าอยู่1ลูกเป็นแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนออกจากรถเก๋ง เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบดูนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้คือแกะกล่องเลยนะครับ โอ้โหไฟแตกออกดีนะครับ เสียงก็ไม่ดังมากโอเคนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับ ดูโครงสร้างก็น่าจะแข็งแรงดีอยู่นะครับ มีลมออกนิดๆนะครับผม มันก็จะปลอดภัยกว่าไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้น อุปกรณ์เสริมของเราก็จะเป็นท่อยางนะครับ แล้วก็เหล็กรัดอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็จะสูบท่อยางเข้ากับท่อทองเหลืองที่เขาต่อตรงมาให้นะครับผม ส่วนท่อยางนั้นผมซื้อมา3 เมตร ส่วนเพื่อนๆจะใช้ยาวก็แล้วแต่หน้างานเลยนะครับ ส่วนของผม3 เมตรพอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการรัดและติดตั้งสายยางให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยววิธีการดูด ค่อยไปรับชมกันในคลิปครับ โอเคครับผมได้ทำการติดตั้งสายยางเหล็กรัดเป็นที่เรียบร้อยจัดหาแบตเตอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาบ่อส้วมออกอีกครั้ง นี่นะครับตอนที่ผมลืมปิดบ่อส้วมผมก็เปิดไว้ประมาณนี้แหละครับ ช่วงวันนั้นก็ลืมมาปิดแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับ ทำให้น้ำนี่เต็มขึ้นมาเกือบถึงปอกที่4เลยนะครับ ผมก็กะว่าจะใช้ไดโว่สูบลงมาที่ท่อระบายน้ำที่ผมทำไว้นะครับ ส่วนท่อระบายน้ำนั้นผมจะทำไว้เป็นห้องน้ำเล็กตัวนี้นะครับ ส่วนท่อตัวนี้มันก็จะเดินลงมาบริเวณหลังบ้านนะครับ มันก็จะใช้ความยาวหน่อยนะครับ แล้วก็จะอ้อมมาที่ข้างบ้านนะครับ ผมก็จะฝังลงใต้ดินบ้างนะครับอันนี้ก็คือบริเวณข้างบ้านนะครับ มันก็จะเดินตรงลงมาที่ถังแซกนะครับหรือเป็นถังบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งถังตรงนี้เขาจะติดตั้งไว้ตอนสร้างบ้านนะครับ ซึ่งถังตัวนี้เป็นถังของบ้านหลังตัวใหญ่นะครับซึ่งบ้านหลังใหญ่ก็จะมีห้องน้ำอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคครับผมก็จะทำการ เสียบแบตเตอรี่แล้วก็เอาไดโว่ลงไปจุ่มดูนะครับ โอเคครับผมเทคไปแล้วรอบแรกนะครับผมรู้สึกว่าไดทำงานดีแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาดีนะครับ นี่ครับผมได้ทำการเอาผ้าอุดสายยางไว้นะครับเพื่อจะให้สายยางไม่หลุดออกมานะครับ โอเคครับผมจะมาเทคดูรอบที่2นะครับ ทำการเสียบเข้าไป สูบดูนะครับ นี่ก็คือปั๊มทำงานเรียบร้อยนะครับผมสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ลงไปที่ท่อระบายน้ำ นี่ครับ ได้แล้วก็จุ่มลงไปทำนองนี้เลยนะครับผม บ่อนี้ก็ไม่ถือว่าเปื้อนมากนะครับก็เป็นน้ำออกเป็นสีแบบขุ่นๆน้ำตาลนิดนึงนะครับนี่ครับ5 นาทีลงไปเกือบ1ข้อนะครับผมไปประมาณครึ่งข้อแล้วครับสูบได้ไวมากนะครับ ปั๊มตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ น้ำก็มาเต็มสายเป็นที่เรียบร้อย ผมเปิดออกมากลิ่นมันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นน้ำฝนแน่ๆแหละครับที่มันเข้าไปนะครับผมเพราะว่าห้องน้ำตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมจะใช้เป็นตัวในบ้านระบบน้ำก็ไม่ถือว่าจะ มีอุจจาระเราขึ้นมาด้วยมีแต่น้ำล้วนๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะปล่อยให้มันดูดอีกสัก5 นาทีนะครับผม โอเคนะครับผม10 นาทีผ่านไปนะครับผมรู้สึกว่าจะ ได้ประมาณเกือบ2ปอกแล้วครับผม นี่ครับเริ่มจะเห็นปั๊มละ2ปอกได้นะครับเห็นไหมครับเป็นรอยนะครับผมอันนี้ปอกที่1แล้วก็ปอกที่2นะครับ ผมก็จะไม่ดูดจนถึงปอกสุดท้ายนะครับผมจะดูดเอาแค่2ปอกนะครับผมปอกสุดท้ายก็น่าจะเป็นอุจจาระของเราแล้วนะครับ นี่ครับขนาดเกือบถึงปอกสุดท้ายก็ยังระบบน้ำก็ยังเป็นแบบสีน้ำตาลอยู่นะครับไม่มีแบบพวกขี้โคลนขี้อะไรต่างๆขึ้นมาด้วยนะครับ ผมก็กะว่าจะเอาเท่านี้พอให้มันเหลือปอกหนึ่งไว้นะครับ เราทำการถอดสายไฟออกดึงขึ้นมา ปั๊มก็ยังไม่ได้เปื้อนขี้โคลนขี้ต่างๆเลยนะครับ มันก็เปื้อนแต่น้ำนะครับเพราะว่าส้วมตัวนี้ผมก็รู้เหตุการณ์นะว่าเป็นน้ำฝนแน่ๆที่มันล้นลงไป หลังจากที่ใช้งานเสร็จก็ ดึงขึ้นมาเก็บแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับนี่ครับนี่ก็คือเพิ่งดึงขึ้นมาจากบ่อส้วมเลยนะครับ ก็ยังไม่มีสกปรกอะไรมากนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ใช้น้ำล้างออกธรรมดา เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายผมจึงจะใช้เป็นแฟบทำการล้างให้มัน ดูดีหอมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ทำการใช้น้ำล้างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ได้ทำการมาทดสอบปั๊มไดโว่12 โวลต์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้งานได้ดีเลยนะครับ ในราคาที่ 500 บาทนะครับ แล้วก็แก้ไข น้ำที่เต็มบ่อส้วม ถ้าเกิดบ้านใครที่คิดว่าสาเหตุมาจากบ่อส้วมน้ำซึมเข้าอย่างนี้ ซึมเข้าด้านข้างบ้าง ลืมปิดฝาบ้างเหมือนในคลิปนะครับ ผมลืมปิดฝานะครับ ก็สามารถซื้อไดตัวนี้ มาต่อได้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ